อบสุกแล้วนะคะ น่ากินมาก
นุ่มด้วย ว้าว texture ดี
โอ้ ดูดิ
ความฟูนี้
เป็นไง
โอ้ย
เจ๋งมาก
นี่คือเค้กที่พี่จิ๋มดูใน YouTube ทุกวัน
เค้กที่ถูกต้องเลยอะอันเนี้ย นะถูกต้องเลยอะ
โอ้
พี่แป้งมานี่แล้ว
อร่อยมาก
แม่กินสักนิดนิดเดียวปลายช้อนนิดเดียว
พรุ่งนี้กูกินแน่ไม่ต้องกลัวเรากินครึ่งอันเลย
แม่ไม่กิน
จริงเหรอทั้งคืน
แม่แปรงฟันแล้ว
เอาลิ้นดันๆแล้วกลืนเลย มันกำลังร้อนอยู่ตรงเนี้ย
อร่อยมาก
อร่อยเปรี้ยว
ให้กี่คะแนน
ๆฉันชอบบราวนี่
สุดท้ายแป้งก็ love บราวนี่
เราชอบวันนี้
ไอพิมพ์ชอบเค้กส้ม ไอพีชชอบอะไร ไอพีชชอบบราวนี่รุ่นสองเหรอ
เค้กไว้ห้อมที่เลือกกินคนเดียวหมดเลย
ไอพีชอะ
ที่กูกินแต่น้านะ
เออร้านฉันต้องได้กินเค้กส้ม
มันก็เปรี้ยวๆอร่อยนะ
อร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินสักครึ่งอันไหนบอก love บราวนี่
<laughs> เมื่อวานตอนเค้กกล้วยหอมก็พูดแบบนี้แหละ love บราวนี่แต่ว่าก็ยังมือจกเค้กกล้วยหอม
ฉันได้กินเค้กส้มแล้ว น่ากินมากเลย
อร่อยไหมถามจริง
อร่อยจริงๆอันเนี้ย
หวานไปไหม
พอดีแต่แค่น้ำซอสมันเยอะที่อยู่เทเนี่ย
โอเค เดี๋ยวให้ตักน้ำซอสแยกไว้ dip ทีหลัง
อุ้ย
เราทำกินเองไม่เป็นไร
ตามพี่ตก
ชุดสองก็ใส่นี่นิดเดียวพอนี่แล้วนี่เทก็ได้
เดี๋ยวจะทำแบบที่พี่เขาสอนที่ว่าราดผ่านตะแกรงไง เดี๋ยวรอบหน้าจะทำแบบนั้น โอเค
เอาข้าว
ถือว่าประสบความสำเร็จ โอเค
โอ้ยแค่นี้เจ๋งแล้วทำครั้งแรก